ต้องเอาให้ดังเอาให้ปังให้ได้เลยนะคะคุณเพียสค่ะ
ผมจะพยายามครับ ขอบคุณครับ ส่วนนี้เนื้อเพลงครับ ฝากน้องจำมาด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้น้องซ้อมเยอะๆเลยนะคะ เจได เป็นนั่งเป็นเพื่อนน้องมิลินหน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่เจได ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะคะ
ต้องหา moment ให้มีกระแสคู่จิ้นนะคะพอถึงวันปล่อย MV เนี่ยจะได้ทะยานขึ้นเทรนด์ง่ายๆ
แต่ยังไง ผมฝากน้องซ้อมร้องเพลงด้วยนะครับ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก
ได้เลยค่ะ
ยิ้มหน่อยสิคะ
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไร
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ